อยู่สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา More+Game ครับ อยู่กับ Modify XCBT 01-2 ครับ หน้าจ่อง หน้าจ่อง โอ้
โปรดอ่านคำเตือน More+Game
โอเคครับ เราอยู่ Buddyfight นะครับ หน้าของเป็นแจ็คนะครับ Shining Dragoner Jack Knight นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าครับ มาครับวอร์ม มาครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ เราจะไม่ดูกล่องแล้วครับ โอ้ สวยมากเลยเนี่ย จะมาดูหลังกล่องก่อนนะครับว่าจะได้อะไร เฮ้ย ผู้ชายคนนี้ อาบิเกลอีกแล้วเหรอ จ่าย2 gauge แล้วเมื่อการ์ดนี้สู่สนามก็ทำลายการ์ดเวทมนต์บนสนามคู่แข่ง1ใบและเราได้รับพลังชีวิต1หน่วย เมื่อการ์ดนี้โจมตีทำลายการ์ดไอเทมบนสนามคู่แข่ง1ใบสร้างพลังชีวิต1หน่วย เฮ้ย เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จทำลาย monster หนึ่งใบสนามคู่แข่ง โอ้ลงมานั่งได้ทำ3อย่างเลยวะ โอเคครับ เป็น buddy นะครับ โอเคมาเปิดกัน ใบแรกนะครับหลังจากสุ่มหลังกล่องไปใบแรกนะครับ เป็นใบหน้าปกนะครับ เป็นแจ็คไนท์นะครับ จับดีครับ ยังไงวะเนี่ย งง โอเค ไซส์2นะครับ นำการ์ดจากช่อง drop เข้าสู่ soul การ์ดเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย1 gauge นะครับ เมื่อการ์ดนี้สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งนะครับทำลาย monster หนึ่งใบสนามคู่แข่ง โอเค over turn นะครับและวัน turn นี้เมื่อคู่แข่งใช้งานการ์ด นั้นไม่ได้มาจากความสามารถของการ์ดถอด soul ของการ์ดนี้ ถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดนี้ยกเลิกการ์ดคู่แข่งก็ยกเลิกความสามารถไม่รู้ว่ะ โหดไหม ทำอื่นดีกว่าไหม รู้มากับการตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดงครับนำการ์ดของการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge ครับ และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย จากนั้นถ้าในช่อง drop เรามี การ์ดที่ชื่อ World ต่างกัน3 World นะฮะหรือมากกว่านำการ์ดไม่เกิน1ใบ ช่อง drop ขึ้นมือ แต่ถ้าในช่อง drop เรามี6ใบอีกจั่วอีก1ใบ โอ้ได้เลือด ได้มือได้จั่วโหใบนี้โหดมากใส่4สินะ โอเคครับเอสโมได72เสาหลัก กับกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า เมื่อมี72เสาหลักหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเข้า monster เข้าสู่สนามแล้วเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบทำลาย และสามารถ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อทำลายการ์ดที่เลือก โอ้ ตัวเองเข้ามาก็ได้ระเบิด โอเคใช้1 gauge อันนี้เป็น overturn นะครับ ในระหว่าง Attack Phase นะครับ จนจบ turn ที่ monster บนสนามเรา1ใบได้รับ จนจบ turn ได้รับพลัง 5,000 และ defense 10,000 แล้วก็3 cri Penetrate counter attack ด้วย ใช้รับแล้วบุกได้ โอ้ย ใช้บุกนี่แม่งโหดสัตว์อ่ะ3 cri เคไปต่อไปใส่ลูกพี่ราชามังกรครับนำการ์ดจากช่อง drop เราเกิน2ใบก็สู่ soul การ์ดนี้จ่าย3เลือก monster ลูกพี่ราชามังกรไซส์3ในช่อง drop เรา1ใบที่ไม่ใช่ใบเนี้ย แล้วเราสามารถทิ้งการ์ดมือ1ใบเพื่อ call การ์ด เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อ call การ์ดนั้น ทับ อ๋อโอเคโอเค และเราสามารถทิ้งการ์ดถ้าอย่างเงี้ยคือ จะเลือก1ใบแล้วไม่ทิ้งได้ไหม โอเคครับ เราทำ station ครับ เมื่อเราทำการ station นำ monster จากช่อง drop เรามาเกิน2ใบก็สู่ soul การ์ดนี้ครับ overturn ทิ้งการ์ดมือเรา1ใบในช่วง attack phase จนจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบสนามและในระหว่าง battle phase นี้เราสามารถ call monster จากความสายฟ้า ดูหรือดูรูทูเปอร์อ่านถูกใช่ไหมวะครูทูเปอร์ จาก soul การ์ดนี้เราไม่ต้องจ่าย call cost ว้า penetrate soulguard station station ก็คือนำการ์ดมาสู่กองการ์ด4ใบก็สู่ soul การ์ดนี้จ่าย3 gauge ว้าว เก่งนี่ว่า ก็คือสวมใส่แหละใช่ไหม เบนนี่โหดจังครับ มาอีกแล้วพิซึมวางการ์ดนี้ทับพิซึมดราก้อนไซส์3บนสนามเรานำการ์ดมาสู่กองการ์ดและสู่ soul การ์ดนี้จ่าย2 gauge การ์ดทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายความสามารถของการ์ดคู่แข่งทุกใบนะพลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดและความเสียหาย จากความสามารถของการ์ด ของเราที่สร้างสรรค์เป็นคู่แข่งไม่สามารถถูกลดลงได้ counter skill ครับในระหว่าง turn คู่แข่ง call การ์ดนี้ได้จากมือโดยจ่าย call cost แม่เจ้า ชิ้นนี้ขี้โกงหรือเปล่าวะขี้โกงนะครับ ขี้โกงมากตีมากระโดดมาเปลี่ยน เป้าหายนะยกเลิกโจมตีครับโกงมาก เอา72หลักจะสังเกตในการไล่ครับไซส์3หากบนสนามเรามีคำว่า Asmodai ชื่อการ์ดไซส์ การ์ดของการ์ดนี้ลดลง3เมื่อการ์ดบนสนามเรา เมื่อการ์ดจากบนมือเราถูกทิ้งนำการ์ดบนสนามคู่แข่งเกิน2ใบกลับขึ้นมือเจ้าของ โหดมากอ้าวลูกพี่อีกแล้ว วางทับ monster ที่มีคำว่า Duel Jaeger ในชื่อ การ์ดบนสนามเราและจ่าย3 gauge ตราบเท่าที่ในช่อง drop เรามีลูกพี่ราชันมังกร15ใบหรือมากกว่าการนี้รับ1 cri penetrate skill ครับในระหว่างการนี้ ในระหว่างการต่อสู้การนี้เราสามารถจ่าย2 gauge เพื่อให้การนี้ power และ def บวกอย่างละ10,000แม่เจ้า triple attack 3 คี triple attack penetrate โอเคหมวกของเสริมจ่าย1 gauge และพลังชีวิต1หน่วยนะครับ การนี้สามารถโจมตีได้ไม่มี monster ช่องกลาง skill นำการ์ดไปสู่กองการ์ดละ2ใบลงช่อง drop ถ้ามีรุ่นพี่ราชันมังกร ในที่นำลงอ่ะ นำการ์ด2ใบกองการ์ดแล้วก็สู่ช่อง gauge ครั้งหนึ่ง turn เมื่อการนี้เข้าสู่สนามการ์ดทุกใบในสนามเราได้รับ power 2,000 defense 2,000 counter เมื่อเราในระหว่างการโจมตีคู่แข่งใน turn คู่แข่งเราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามลงสู่ soul item ของเราอะไรวะ counter skill ในระหว่างการโจมตีของคู่แข่ง เราสามารถนำการ์ดนี้จากบนสนามเราเข้าสู่ soul ของ item ได้โอเคเพื่อยกเลิกการโจมตี ก็โอเค double attack double attack เท่ว่ะ Neo Dragon เหรอ นำการ์ดในช่อง drop เราสู่ soul การ์ดนี้และจ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่ง หรือสร้างความเสียหายแก่ชื่อคู่แข่งนะครับนำการ์ดหนึ่งใบในช่อง drop เราเข้าสู่ soul การ์ดนี้ ครับ เมื่อเริ่ม final phase ของเราเราสามารถ ถอด soul การ์ดนี้2ใบเพื่อสร้างความเสียหาย3หน่วย move double attack soulguard ลงมาก็ได้1นะครับ ค่าได้อีก1โอเค ตี2ครั้ง โอเค จ่าย1 gauge และพลังชีวิต1หน่วย เมื่อการ์ดนี้โจมตีเราสามารถนำการ์ดบนมือเรา1ใบเข้าสู่ soul ของ Neo Dragon บนสนาม เมื่อการ์ดบนสู่กองเพื่อนำการ์ดบนสู่กองการ์ดลงสู่ช่อง gauge จั่วหนึ่งโอ้ใบนี้ใบเสริม Neo Dragon นี่หว่า ดีจังเลย ลงทา Prism Dragon นะครับนำ Prism Dragon ในช่อง drop เราเข้าสู่ soul การนี้และจ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วยความสามารถของ monster Prism Dragon ทุกใบสนามไม่สามารถหยุดล็อกได้ การเรานั้นได้รับพลัง 2,000 2,000 และความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้อะฮะเมื่อเริ่มต้น Final Phase ของคู่แข่งครับ เรามี Prism Dragon ช่องกลางสร้างความเสียหาย2โอ้เหี้ยมึงยิงกันง่ายๆต้องทำลายเท่านั้นเนาะ ทำลายได้ไหม จ่าย1 gauge จ่าย1 gauge จ่าย1 gauge call monster 72สองหลักจากช่อง drop เรา1ใบโดยจ่าย call cost เราสามารถไล่ ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn call ช่อง drop โอเคเก่ง การ์ดเซตครับเจ็บสองเสาหลักทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของ monster ความสามารถของ monster คู่แข่งนะ เมื่อการ์ดบนสนามคู่แข่งถูกทำลายสำเร็จนะครับนำหรือนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดเรานำการ์ดหนึ่งใบสู่กองการ์ดเรา ขึ้น gauge จั่วหนึ่งใบเยโด เอาขึ้นมือเราก็ได้จั่วเหรอ การ์ดเซตครับเมื่อการ์ด จากกองการ์ดเราถูกลงช่อง drop จั่วการ์ดหนึ่งใบอ๋อโม่ได้จั่วหนึ่งโอเค แล้วก็ skill นะครับเคาน์เตอร์นำการ์ดนี้ในสนามเราลง drop เพื่อยกเลิกความสามารถและลิงก์ของ monster size 3ทุกใบจนจบ turn ก็ไว้ เขาเรียกว่าอะไรวะ แก้ life link อะ ไว้ตามทับกันอะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามโดยไม่ได้มาจากบนมือเรานะครับ เราสามารถนำ monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของ โอเค เลือกเรือรบบนสนามหนึ่งใบนำ Cruise Trooper บนสนามเราไม่เกินหนึ่งใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ แต่เลือกจากนั้นความสามารถเราสามารถ call Cruise Trooper หนึ่งใบจาก soul นั้นโดยจ่าย call cost แล้วก็เอาออก คอสโมดากูนะครับ เอาผู้พิทักษ์ด้วย skill นะครับในระหว่าง Attack Phase ของเราเลือกคอสโมดากูหรือผู้พิทักษ์ใบอื่นบนสนามเราหนึ่งใบ เราสามารถนำการนี้ไปเรียงไว้ใบบนสุดของกองการ์ดเราเพื่อนำหรือนำไว้ใต้กองสุดเพื่อ stand การ์ดที่เลือกนั้นและได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย อ๋อ ก็คือตีไปเสร็จแล้วนะ ตีตีแล้วก็ เอาอันนี้กลับไว้ใต้กองแหละ ได้ตีทิ้ง นำการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบบนสุด นำการ์ดบนมือเราหนึ่งใบ วางไว้บนสุดของ call การ์ดนะครับนำ monster บนสนามเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือเจ้าของ และนำการ์ดในช่อง drop เราเกินหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge ถือว่าเร็วอยู่ระดับหนึ่ง เชี่ยใครวะเนี่ย กูรูบุนบุคุ โหมดจริงจังด้วย นำการ์ดจากบนมือเรากี่ใบก็ได้เข้าสู่ soul การ์ดนี้ หากใน soul การ์ดนี้มี world ต่างกัน2 world หรือมากกว่าการ์ดนี้รับพลัง3,000 3,000 cri 1 penetrate โอ้ 9,003 cri เลยนะ เมื่อการ์ดนี้โจมตีหากใน soul ของการ์ดนี้มี world สีกันต่างมีการ์ดมี world ต่างกัน4 world หรือมากกว่าสร้างความเสียหาย4หน่วยด้วย จริงจังสัตว์ อ้าวกุลุนบุคุเมื่อกี้นี่หว่า เลือก monster บนสนามเราหนึ่งใบและความสามารถเราสามารถทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อให้การ์ดที่เลือกนั้นได้รับ power 3,000 3,000 1 cri และ move และเป็นเหตุด้วยจนจบ turn แม่เจ้า หน้าตาจริงจังมากอะ 72เสาหลักเลยครับ แล้วก็เป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าด้วย เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือเราสามารถนำการ์ดบนสุดของการ์ดสู่ช่อง gauge ถ้าบนสนามเรามี72เสาหลักหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าอยู่ เราสามารถนำการ์ดนี้จากในช่อง drop เราขึ้นมือด้วย โอเค เอามาวนใช้ได้ ลูกพี่ครับนำการ์ดบนมือเราไม่เกิน2ใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้แล้วจ่าย2 gauge เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดบนสุดกองการ์ดเราลงช่อง drop และนำการ์ดบนสุดกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge double attack soulguard counter attack life link 2เราเป็นกำแพงได้ต่อยกลับด้วย ใช้ศูนย์นะลูกพี่ราชันมังกรโอเคเคาน์เตอร์เมื่อเราสั่งโจมตีเมื่อเราสั่งการ์ดของเราโจมตี3ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้เราเลือก item เวทมนต์บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบและเราสามารถนำการ์ดนี้ลง drop เพื่อทำลายการ์ดนั้นอ่ะ เก่ง นำการ์ดมาสู่กองการ์ดเรา2ใบลงช่อง drop ถ้ามีรูปพี่ราชามังกรในนั้น นำการ์ดไปสู่กองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge และจั่ว1ใบอ่ะเก่ง โง่ดีชอบ เป็นไม้ตายนะครับ เลือก monster ที่มีไซส์3บนสนามเรา1ใบและ นำการ์ดจากกองการ์ดเราช่อง drop 1ใบและการ์ดนี้เข้าสู่ soul ของการ์ดที่เลือกหากการ์ดที่อยู่ใน soul นี้มีไซส์3ความสามารถของการ์ดนั้นไม่สามารถถูกยกเลิกได้และความสามารถของการ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ก็คือเอาเข้า soul ยกเลิกไม่ได้โอเคใบเสริมใบเสริม กันลอสกันลอส ฮีโร่พิทักษ์ผู้สำเร็จโทษเมื่อการ์ดจากช่อง drop แล้วกลับเข้ากองการ์ดจากความสามารถของการ์ดหรือเราถูกเมื่อการ์ดกองการ์ดเราถูกนำช่อง drop จากความสามารถของการ์ดเราทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบที่มี defense 3,000 หรือต่ำกว่าโอเค หรือคือโม่หรืออะไรก็ตามทีได้นะ สายผู้พิทักษ์สำเร็จโทษ คูทูเปอร์แล้วก็เบนแมชชีนด้วยเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามโดยไม่จากบนมือเราสร้างความเสียหายสำหรับคู่แข่ง1หน่วย เฮ้ยเชียปอมปืนว่ะ โคตรเท่ skill ตัวไหนก็ได้นะครับในระหว่าง Attack Phase call การ์ดนี้จะใน soul ของเรือรบบนสนามเราเราสามารถใช้ ใบนี้ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn skill นี้ได้1ครั้งต่อ1 turn ในระหว่าง Attack Phase อ่ะ ก็ดีนะเอามากันเอามาถือว่าอเนกประสงค์ รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและเรา station อยู่ เคาน์เตอร์ยกเลิกโจมตีนำ monster คูส ทูเปอร์1ใบจากช่อง drop เราเข้าสู่ soul เรือรบมาเข้าสู่ soul เรือรบนะครับแล้วก็ออกมาได้อีกโอ้ยก็เรือรบมันก็เก่งดีนี่หว่า โอเคต่อไป นำการ์ดมาสู่กองการ์ดเรา เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย2 gauge เพื่อ การนี้โจมตีถอด soul 1ใบจาก ถอด soul 1ใบจากการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่ง โจมตีถอด soul เลยเหรอ เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดมาสู่กองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge โหได้ double attack ด้วยตีได้ถอด2 soul เหรอ ไม่รู้ว่าจาก2 gauge ด้วยไม่ค่อยคุ้มแล้ว เมื่อการนี้สู่สนามหากบนสนามเรามี Neo Dragon เราได้รับพลังชีวิต1หน่วยเมื่อการนี้สู่ soul ของ Neo Dragon บนสนาม เรา ถูกเมื่อการนี้อยู่ใน soul Neo Dragon บนสนามเราถูกนำลงช่อง drop ถ้าเราไม่มี monster ในช่องการทำลาย monster หรือเวทมนต์บนสนามเรา1ใบ ถ้านี้อยู่ใน soul เอานี้ลงช่อง drop ระเบิดการ์ด1ใบโอเคคู่แข่ง อ่ะเก่งก็ได้เดี๋ยวงง ชิมเท่จังวะ นำการ์ดจากช่อง drop เรา1ใบเข้าสู่ soul ของ Neo Dragon หรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า1ใบและการได้รับ พลัง 3,000 และ double attack จนจบ turn เพิ่ม soul เนาะ รายการนี้ได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้นนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือเราหนึ่งใบนะครับ call monster Prism Dragon จากช่อง drop เราโดยจาก call cost ไม่ค่อยเก่ง จูปิเตอร์บาเรียรายการนี้ได้เมื่อในชีวิตของเราถูกโจมตีเท่านั้นเคาน์เตอร์ยกเลิกโจมตีและความสามารถ และเราสามารถถอด soul หนึ่งใบจากกองจากการ์ดบนสนามหนึ่งใบ เพื่อนำการ์ดสู่กองการ์ดเราสู่ช่อง gauge และได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยจั่วการ์ดหนึ่งใบ ยกเลิกโจมตีถอด soul หนึ่งใบของเราเองแล้วก็ได้จั่วได้ gauge ได้เลือด อเนกประสงค์มาก โอเค ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster นี่คำว่าแจ็คไนท์ เฮ้ย การ์ดนั้นได้รับ move และ penetrate เมื่อการโจมตีของ monster ที่คำว่าแจ็คไนท์อยู่ในชื่อการ์ดที่การ์ดนี้อยู่ใน soul ยกเลิกถูกยกเลิกการโจมตีการ์ดนั้นได้รับ double attack อ๋อ ก็โอเคก็โอเค นี่คือ secret แล้วเหรอ หากเรา call Neo Dragon จากบนมือ เกรดที่ระบุใน call cost ลดลงหนึ่ง ว้าว เมื่อ การนี้เข้าสู่ soul Neo Dragon เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ชี้แม่งโคตรเก่งอะเสริมแจ็คไนท์อะ รายการนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster ในช่องกลาง เท่านั้น ถอด soul หนึ่งใบจาก monster หนึ่งใบบนสนามเราทำลายการ์ดคู่แข่ง ว้าว โหดมาก อ้าว นี่อะไรอีกเนี่ย รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่า โดยที่เราและคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางเท่านั้น ถอด soul หนึ่งใบ จาก monster บนสนามเราจ่าย2 gauge จ่าย3 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง5หน่วย การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้และความเสียหายของการนี้ไม่สามารถลดลงได้หากคู่แข่งพลังชีวิตกลายเป็นศูนย์ด้วยการนี้ พลังชีวิตคู่แข่งจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลง โดยการคู่แข่งได้ ตายแล้วคืนชีพไม่ได้ใช้คำนี้เลย ถอด soul หนึ่งใบในมอนในเรา soul หนึ่งใบ monster หนึ่งใบสนามเราแล้วจ่าย3 gauge จ่าย3 gauge ถอด soul เลือดต่ำกว่า5ชนะเลย ว้าว ชี้เก่ง โอเคครับ ชุดนี้นะครับสำหรับกล่อง ศูนย์อะไรวะ -02นะครับผมบอกเลยว่า สลับกล่อง-02นะครับสำหรับคนที่กำลังหาแจ็คไนท์นะครับของเสริมแจ็คไนท์ดีๆนะครับ หลังการ์ดสวยๆไอ้ buddy สวยๆนะครับ บอกเลยว่านี่ของเสริมดีมาก แล้วก็มีของเสริม สาย Ancient ด้วย ของเสริมสาย Ancient ด้วย ที่เหลือก็นิดๆหน่อยๆแหละ แต่หลักๆก็น่าจะเป็นแจ็คแหละที่ดูแบบโหอลังการนะ ก็เอาไม่ใช่ดิ เอาใหม่นะครับ ก็จะมีของเสริมนะครับเอามาเสริมของเก่านะก็จะเป็น แจ็คไนท์นะครับสำหรับ Neo Dragon นี้บอกว่าใบจั่วใบเวทมนต์มันโหดมาก secret แบบเปิดสีกล่องนี้ไม่ค่อนข้างครบ แล้วก็ได้ Ancient นะครับ Ancient ที่ แข็งแกร่งนะครับ เอามาเสริมทำให้การเล่นรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกธีมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยในชุดนี้ก็คือ ธีม 72 เสาหลักนะครับ ไม่ใช่ใบนี้ต้องเป็นใบไหน ต้องเป็นใบไหน นี่ต้องเป็นใบนี้ นะครับ เรียกว่าของมาค่อนข้างครบเลย จักรพรรดิสายฟ้า คนที่เล่นจักรพรรดิสายฟ้าเปิดกล่องนี้เพื่อหาใบนี้ นะครับ คนที่อยากเล่น Magic World นะครับ 72 เสาหลักได้ใบนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าเก่ง ครบเซตเนี่ยในกล่องในเซตเก่งมาก แล้วก็เสริมของเสริมแจ็คไนท์นะครับ เป็นตามนี้ แก๊งนี้ secret เป็นของเสริมแจ็คไนท์หมดเลย ส่วน Ancient นะครับ ใบที่คุณจะต้องหาแน่นอน คือใบนี้ และใบนี้ โอเค มาเสริมของเก่าเนาะ ก็จบไปครับกับการรีวิวชุด บัดดี้นะครับ เราก็จากไปกับหลังกล่องสวยๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ บัดดี้แลใช่ไหมสวยๆนะครับ โอเค ถือว่าทำสวยมาก โอเค เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดี วันนี้ง่วงแล้ว บ๊ายบาย